สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าของวันที่ 8 ธันวานะคะ ตอนนี้กำลังจัดของจะเดินทางไปที่งานบิ๊กเมาเท่นนะคะ ที่เขาใหญ่ ตอนนี้ก็จะไปในนามทีมงานของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ จัดของเหมือนไปแบบเหมือนย้ายบ้านทุกคน อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งในรถ คือแบบอันนี้สองคนนะ ไปครบเลย มีกระทะไปด้วย เหมือนจะไปเปิดร้าน นี่ข้างในที่นอนก็สองชุดผ้าห่มก็สองชุด อะไรต่างๆ อันนี้คือมีอุปกรณ์ทำผมด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเต๋าก็จะรับบทเป็นช่างทำผมของศิลปินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำผมของศิลปินท่านไหนนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะ เรามาไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวตอนแรกน้องเต๋าจะเป็นคนขับรถก่อน เดี๋ยวเราจะสลับกันขับ เมียที่ดีต้องเป็นเมียที่ทำเป็นทุกอย่าง เป็นพลขับด้วยนะคะ นี่ก็ออกจากบ้านโนนสูง
ของเต็มรถ
เต็มรถ นึกว่าจะย้ายบ้าน ร้อนมากคุณผู้ชม นี่เราก็กางเต็นท์เพิ่งเสร็จนะคะ นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 2:59 บ่าย 3นั่นแหละ กางเต็นท์เพิ่งเสร็จแล้วร้อนมาก นี่ตอนนี้อยู่หลังเวทีของคณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าบรรดาศิลปินแล้วก็ทีมงานนะคะ ก็จะเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะ บอกเลยว่าตื่นเต้น แต่ว่าตอนนี้คือร้อน แดดแบบอลังการมาก คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:43 นาทีของวันที่ 9 ธันวาคมนะคะ นี่ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ ช่วงนี้ศิลปินกับทีมงานเขาก็กำลังซ้อมนะคะ ซ้อมรันคิวเพื่อที่จะแสดงคืนนี้ ส่วนน้องเต๋าแล้วก็แอดมินตัวน้อยป๊าป๊าวายก็มานั่งเล่นกับพี่เอ็มออน แต่ตอนนี้พี่เอ็มออนไปหากินข้าวอยู่ ร้อนมากค่ะ ไหนบอกว่าหน้าหนาว ร้อนมาก แต่บรรยากาศกลางคืนโอเคนะคะ นี่นะคะ เป็นสำนักงานเกล้าวิจิตรแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉบับแบบเดินสาย ตั้งร้านตั้งอะไร มีฟงมีไฟจบเจือได้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำผม standby ไว้ทำผมให้พี่ๆแม่ๆศิลปินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า น้องเต๋าจะทำให้ใครบ้างเนาะ เดี๋ยวดูช่วงต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ทำผมให้แม่ยิ้มอยู่นะคะ แบบด่วนเพราะว่าดูสคริปต์ผิด แม่ยิ้มบอกว่าขอแบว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 ตามอายุค่ะนะแม่ เปล่านะจ๊ะ บ่ค่อย อันกันเลยบ่ค่อยเว้า ม้วนผมนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมผมก่อน ว่าจะทำหางม้าว่าซั่น สิออกมาเป็นหางหยัง หางแมว เมียวเมียว
ตัดแล้วนะเนี่ย ตัดแบบสั้นแล้วก็กำลังร่วงบ้าง
จะเลี้ยงใหม่เหรอคะ
ร่วงบ้างแล้วก็ขึ้นมาใหม่บ้าง
หางม้าค่ะ นี่นะคะ เป็นหางม้าแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ วันนี้ปรับลุคให้พี่แพร ให้ดูแบบดู luxury เพราะว่าเรามางานแบบนะ ก็ต้อง luxury นิดนึงนะคะ ฉีกกฎทุกความเป็นหมอลำนะคะ เปรียบประหนึ่งว่าเป็นอะไรนะพี่แพร เจ้าสาวเช้าป่ะ
งานเย็น
งานเช้าใช่ไหม เอาแบบนี้รำเลยได้ไหม ใส่มงกุฎเลย
ใส่มงกุฎเลยเหรอ
เอาเลย
ไม่อยากแกะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพี่แพรหันหน้า
ชาม
อ๋อ เอากระจกพี่แพร
สวยมาก
ทำผมเสร็จแล้วทีนี้ก็เก็บของ ต่อไปน้องเต๋าก็จะออกไปลั้นลานะคะ ร่วมจอยแล้วที่หน้าเวทีนะคะ เดี๋ยว วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอปิดเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย